แปลงใหญ่ทั่วไปพืชผักหมู่หนึ่ง ตำบลบ้านโต้น อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเกษตรกรเข้าร่วมกลุ่มแปลงใหญ่ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ราย พื้นที่รวม ห้าสิบ ไร่ แปลงใหญ่ทั่วไปพืชผักหมู่หนึ่ง ตำบลบ้านโต้น ดำเนินการภายใต้วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ผักปลอดสารพิษ ตำบลบ้านโต้น ดำเนินงานในรูปแบบการตลาดนำการผลิตภายใต้มาตรฐาน จี เอ พี บนเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบ ไร่ มีชนิดผักหลักๆอยู่จำนวน สิบ ชนิดคือ ผักบุ้ง คะน้า กะเพรา โหระพา ผักกาดหอม บวบ ตะไคร้ ขึ้นฉ่าย ผักชี และกวางตุ้ง
ชื่อมณีรัตน์คำหนูไทยนะคะ เป็นประธานกลุ่มผักแปลงใหญ่ตำบลบ้านต้น หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นนะคะ ปัจจุบันเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านต้น แล้วก็เป็นอสม เป็นอกม เป็นประมงด้วยนะคะ เพราะว่า แต่ก่อนก็ทำนานะคะทำนาอยู่ที่สีไร่ สีไร่นี้เวลาถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะคะ ก็คิดเฉลี่ยแล้วรายได้ รายได้หลังจากหักหักค่าใช้จ่ายแล้วก็คงเหลือประมาณ เจ็ดพัน บาทนี่ค่ะ เจ็ดพัน บาทตลอดทั้งปี โอ้ยทำยังไงเนาะครอบครัวเราถึงจะอยู่ได้เนาะถ้าเรามีแต่การทำนา พอดีมีมาวันหนึ่งทางสำนักงานเกษตร ก็เลยได้ลงมาพื้นที่ตำบลบ้านต้น เลยมาส่งเสริมให้ทำการปลูกผัก ก็เลยบอกว่าที่บ้านมีสมาชิกมีอะไรไหมลองรวมกลุ่มกันปลูกผักดีไหมโชคโชคดีที่ว่าพื้นที่ตำบลบ้านต้นมีพื้นที่สาธารณะทางเทศบาลก็ได้ไถพื้นที่ไว้ให้ ก็เลยมีการไปปลูกในพื้นที่สวนของที่สาธารณะทำไปทำมาก็มีรายได้เพิ่มจากรายได้ที่ว่าเราทำนาได้แค่ เจ็ดแปดพันแต่นี้ยังไม่ถึงเดือนเลยรายได้จากการปลูกผัก ปัจจุบันนี้ก็มีรายได้อยู่ที่เดือนละ แปดพัน บาทนะคะ แต่ถ้าทำนาปีหนึ่งได้แค่ แปดพัน อันนี้คิดเฉลี่ยการปลูกผักแล้วอย่างน้อยเราก็ได้ แปดพัน บาทนะคะ เพราะว่าเราจะมีการส่งด้วยขายที่บ้านด้วย ที่บ้านมันจะมีตลาดตลาดที่ตำบลบ้านต้นมีตลาดผักที่เราไม่ได้ขนาดเท่าไหร่เราก็จะเอาไปขายที่ตลาดนะคะ ผักที่ได้มาตรฐานเราก็จะไปส่งค่ะ มีรายได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็เกิดมาจากมีรายได้เพิ่มก็จากการสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมจากทางสำนักงานเกษตรนะคะ ที่ได้มาช่วยเหลือและก็มาให้ความรู้กับทางพี่น้องเกษตรกรในหมู่บ้านค่ะ